ก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนนะคะ พี่มารีนะคะ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เขียนโจ้ที่เหลือข่าวมองก็มันมันแบบมัน sequence มันสลับอ่ะ เออ เป็น Creative Director ของ อุดมคติ Brewing Academy นะคะแล้วก็ทำ
ครับ
Community แล้วก็ทำพวกหลักสูตรค่ะ
ไม่รู้จะตอนไหนดี สวัสดีค่ะพี่ปุ่นนะคะ สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะ พี่ปุ่น Project Director ของอุดมคติ Brewing Academy นะคะ
ค่ะ และเราขอแนะนำต่อเลยนะคะ อีกหนึ่งท่านที่ร่วมคิดค้นสถานที่แห่งนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลักสูตรอะไรต่างๆ มาด้วยกันนะคะ ตลอดกว่าเกือบ สี่ ปี ศาสตราจารย์ดรวราวุฒิครูส่งนะคะ อาจารย์ประจำสาขาเทคโนโลยีครับผม ส่วนอีกหนึ่งคนซึ่งพวกคุณก็เจอไปแล้วเช่นกันค่ะ
ครับ
เพราะว่าคุณไป brewery visit กับเขามาแล้วนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณอานนท์รัตน์เรือนค่ะ
ปุ๊กครับผมผู้จัดการ
ครับ
RAP IS NOW ยับแล้วก็ consult the rapper ครับ มีแมวหนึ่งตัวครับ
กำลังจะถาม โอเคครับ
ครับผมแท็บครับ FRESHMENT ครับผมก็ Music Director Producer ครับผม
ครับผม
มีมีหมาสามตัวครับ
ครับผมดอยดอยเมลเทนนะครับ FRESHMENT RAP IS NOW ทุกอย่าง
เออ
โจครับ RAP IS NOW ยับมีแมวสามตัวครับ
ครับ
สวัสดีครับต้าครับ RAP IS NOW แล้วก็ยับเหมือนกันครับ
ครับ
ไม่มีแมว
เลี้ยงปลาเลี้ยงปลา
แสดงว่าเป็นกลุ่มที่มีความเป็นศิลปะและรักมีความรักธรรมชาติอยู่
ครับผม
เรามาคุยเรื่องธรรมชาตินะครับ ก็คือเราเอาไอ้สิ่ง คือเป้าหมายของอุดมคติเวลาเราคุยเมื่อสี่ปีที่แล้วก็คือเราอยากจะได้ว่าเอ่อเราเราอยากการเรียนรู้โดยไม่ต้องเหมือนใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัย นะครับ เราก็เลยดึงคำพูดว่ามหาวิทยาลัยลงมาเป็นที่โรงเรียน โรงเรียนที่คือเปิดลักษณะคล้ายโรงเรียนชีวิตคือใครก็ได้เดินเข้ามานะครับไม่ไม่อยู่ว่าจะต้องมีฐานการศึกษายังไง มาอยู่ที่การเปิดกว้างให้คนนะครับนั่นคือความที่คิดของเราก็คือเราอยากเอาทางคำว่าเทคโนโลยีมาบวกกับคำว่าศิลปะ เอามาเจอกันนะครับ แล้วทุกคนสามารถสร้างสิ่งที่เป็นสิ่งที่ตัวตนที่ตัวเองอยากได้ไอ้ตัว ales เนี่ยจะอยู่ลักษณะของการนะครับต้องมีมอลต์มี hops มียีสต์แล้วก็มีน้ำอันนี้คือ purity หรอ
แบบเป็นข้าวเพื่อไปเอาน้ำตาลมาทำเบียร์อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้
มันก็รสชาติเปลี่ยน
กลิ่นมันก็จะไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ดังนั้นนั่นเลยเป็นความเฉพาะ แต่เราจะเติมได้กี่เปอร์เซ็นต์ของแถม เช่นเอาเอาไอ้จังเนี่ยเอา ข้าวอย่างข้าว อย่างเราต้องการข้าวเรามีข้าวไร่มีจะมันอยู่ที่การหมัก
แบบตกค้างในร่างกาย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มันมันอยู่ที่แป้ง ข้าวเหนียวจะมีลักษณะข้าวโครงสร้างของแป้งมันจะมีโครงสร้างที่เป็นเส้นตรงกับโครงสร้างที่เป็นเป็นคล้ายเส้นใหญ่
อืม
เอ่อมันจะแล้วแต่ชนิดของของข้าว
ครับ
ข้าวเหนียวจะมีเข้าใจว่าจะมีตัวอะไมโลสคือตัวยาวเนี่ยมาก ตัวยาวเนี่ยสามารถจะย่อยด้วยด้วยขั้นตอนไอ้เบต้าอัลฟาเนี่ยให้ได้เป็นน้ำตาลได้ดี
อืม
เมื่อใดก็ตามที่เป็นเส้นใยย่อยยาก
อืม
เราจะได้กากเยอะ
อืม
นั้นมันอยู่แต่การที่ว่าจะเกิดไอ้ hangover หรืออะไร มันอยู่ที่อุณหภูมิในการหมัก อุณหภูมิยิ่งสูงเนี่ยมันจะได้ไอ้ตัวสิ่งที่ไม่พึงประสงค์เขาเรียกว่าแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์หัวกับแอลกอฮอล์หาง ที่บริโภคคือแอลกอฮอล์ตัวตรงกลาง การไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะหายไประหว่างการบ่ม
อืม
ด้วย สิ่งเหล่านี้ทำให้เกิด hangover
อ๋อบ่มถ้าบ่ม
นะบ่มดีเนี่ยมันจะมันจะ
นาน จะไม่มาเออ
เมาเมาเมา
เมาแต่ไม่แห้ง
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 ไม่ใช่
อาจารย์คอย correct ให้ทุกอย่างขอบคุณมากเลยค่ะ ไม่ว่าทีมนี้จะพาไปไหน
ยังไงก็มา
ในในไทยมีแต่เบียร์ลาเกอร์ส่วนใหญ่ ไม่มีเบียร์ ale ขายหรือว่าอะไร
ความชอบคนไงความชอบ
แต่ไม่เกี่ยวกับต้น
ไม่ไม่ใช่
ไม่เกี่ยวกับต้นทุนใช่ไหม
ไม่ใช่ความชอบคนความชอบของผู้ผลิต
อ่า
อืม
แต่สังเกตว่า
ถ้าคุยเรื่องนี้ยาวเลยนะคุยเรื่องนี้
แต่ความชอบของของของคราฟต์เบียร์จะเห็นไหมว่าแตกต่าง
อ่า
เราพยายาม generate ของที่ตัวเองชอบในกลุ่มที่ตัวเองฝันอยากจะทำงั้นรสชาติจะแตกต่างจากของทั้งทั้งที่มีอยู่ในตลาดอะ
อืม
เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าตลาดรสชาติอะไร ฉะนั้นจะเห็นคราฟต์จะหลุดออกมา ตามวัตถุประสงค์ตามจินตนาการที่เองอยากจะได้ จะมีการเติมอะไรก็แล้วแต่อาจจะอยากจะได้ไอ้เบียร์ที่ออกรสทุเรียน อยากเบียร์ออกรสเผ็ด
อืม
มันก็คือได้จากจินตนาการตรงนั้น
กินเลยจะได้รู้
กินได้ค่ะ
กินนี่
บี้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 
บี้
บี้
ได้ค่ะ
เฮ้ยลองมาลองลอง
เดี๋ยวเวลาที่ปรุงสูตรข้างล่างที่ต้ม
เฮ้ยมึง
ไม่ใช่
เฮ้ยเยอะนะน่ะเยอะนะน่ะดอย
เป็นแบบไหน
เมาเทนไหม
หน้าเป็นความ
เมาเทนไหม
ผมผมผมเฮ้ยรสชาติเหมือนแบบไอพีไอพีเอเลย
เฮ้ยเหรอ
กินแล้วรสชาติเป็นไงเลยชิมเลยชิมเลย
ครับมีฝนตกนะครับ เรากำลังไป <coughs> visit โรงงานนะครับ อันนี้เป็นกรุ๊ป RAP IS NOW นะครับ มาจอยกับกรุ๊ปยืนเดี่ยวนะครับ
กดให้เป็นสีฟ้าแล้วเสียบเข้าหู
อ่า เป็นบลูทูธ เวลาไปอยู่ในโรงงานจะได้ฟังได้ชัดเจนนะครับ
เสียงดัง
ใช่ ก็คือเราจะได้ยินเสียง instructor ตลอด
โอเค เหมือนแบบ ดี ทเวล อะเนี่ย
ดี ทเวล
ดี ทเวล แต่ก่อนต้องมีคนใส่หมวกอาบน้ำคนหนึ่ง
อยู่ตรงหน้าของเราเนี่ยนะคะเราตัวที่เป็นขวดอันนี้ใหญ่เนี่ยจะเป็น
ครับ
base ของเบียร์ซึ่งเราเลือกจากที่เป็น
อืม
popular มา ห้า base จริงๆมันมีมากกว่านี้เนาะพี่อนนท์แต่ว่าเราก็เอาว่าให้ได้ทดลองเรามาเนิร์ดกันให้สุดค่ะทุกคน
ครับ ครับผม
เบียร์ tasting note ของเรานะคะ จะมี section ที่ให้เขียนว่าเราชื่ออะไร favorite เบียร์ของเราคืออะไร คือเราอาจจะเคยตอบตัวเองได้ว่ากูเคยชอบลาเกอร์หรือ stout whatever ดังนั้นเนี่ยในในแก้ว beaker เนี้ยเราก็จะให้ใส่ base เบียร์เข้าไปก่อนนะครับก่อนใส่เนี่ยเราจะมี
อือฮึ
ห้า แก้วเนี้ยชิมก่อนเลยก็ได้นะ คือรินเข้าไปเพื่อชิมว่าเออเราเรา
เออชิมชิม
character ไหนวะที่เราชอบที่เป็นเรื่องของเรา
อืม
หยด drop ลงไปแล้วก็แค่เขียนอะเจ็ด drop แปด drop เราก็จะรู้ว่าโอเคนี่
อันนี้กำลังดมเอ่อ ไอ พี เอ ฮะ
ไอ พี เอ
อืม
เพื่อลินทั้งหมดเวลา
stage แรกเราก็ดูว่า base เบียร์ที่มันเป็นเรา
ไอ พี เออันนี้แบบรู้สึกว่าได้กลิ่นแบบไอตัวไอ
ฮอปใช่ไหม
hop เยอะ
อืม
ปกติแล้ว ไอ พี เอ นี่เราใช้ hop กี่ตัวครับพี่นนท์
hop ที่มันกลิ่น
สี่ตัวสามสี่ตัวขึ้นไปครับ
กลิ่นกัญชาเลยนะ
มันแบบคล้ายๆแบบ
บางคนใช้ยี่สิบ
ทางเดียวกันนะ
ทางเดียวกันใช่ไหม
เยอะมากใส่เยอะมาก
หรือเราคุ้นกับกัญชา
ยี่สิบตัว
ก็คือจะขมจัดเลย
เพื่อนเพื่อนเล่าให้ฟัง
ใช่
เพื่อนเราให้ฟังเหรอ
เพื่อนเล่าให้ฟัง
เพื่อนเล่าให้ฟัง
อ๋อ
มันมีมันมี ไอ พี เอ ตัวนึงผมเคยกินชื่อเดฟลี่อะไรไม่รู้สักอย่าง
เดี๋ยวพี่ บุ๊กกินอะไรไปครับเมื่อกี้
ผมประมาณสามชั่วโมงครับยังไม่หายขมเลย
Pale Ale ครับ
Pale Ale
Pale Ale
กินเสร็จแล้ว
ได้อยู่แต่รู้สึกชอบ stout มากกว่า
Pale Ale ชอบอะไรชอบ stout ชอบเข้มเข้ม
อ่า ใช่
อ๋อกินเป็นคนกินกาแฟหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
นะครับ
ว่าเราชอบ
ลาเกอร์
ลาเกอร์ เกิดปี
สิ่งสิ่งที่คุ้นเคย
อืมยังยังไม่ไปเลยยังอยู่ในร่างกายอยู่เลย
ยังไม่ไปเออ
เราจะไป go ต่อที่ hop
ชิมอะไรครับคุณดอย
นี่กำลังชิม
กับไซรัป
ไอ พี เอ ครับ
ไอ พี เอ อันนี้คือชอบ ไอ พี เอ อยู่แล้ว
ชอบ ไอ พี เอ อยู่แล้ว แต่ผมก็ลองชิมทุกวัน
อืม
แต่ผมก็ตั้งใจไว้แล้วครับว่าจะทำ ไอ พี เอ
เราจะมีแก้วชิมอะค่ะก็คือทุกคนเล่าจะมีเรื่องเล่าของแต้มของพุกของโจ้ของดอยของพี่ตา whatever ว่าเฮ้ยเราคิดมาจากอะไรทำไมเบียร์เราถึงชื่อนี้ แล้วเราก็จะแบ่งแก้วชิมแล้วให้เขากินตัวตนเรา
อ่า
taste my story อะนึกออกไหม
ใช่เพราะว่า มันมันเหมือนกับการทำเบียร์จริงๆอ่ะมันบอกเฮ้ยเราอร่อยอยู่คนเดียวเลยเราเบียร์เราชอบเนี้ยแล้วเราลองให้เพื่อนชิมดูสิว่าแบบสิ่งที่เรานำเสนอมันจริงหรือเปล่ามันอย่างนั้นหรือเปล่าเราคิดเป็นคนเดียวหรือเปล่าเราพลาดอยู่คนเดียวหรือเปล่า
อร่อยหรือเปล่า เออ
ใช่ แล้วก็คราฟต์เบียร์หัวใจสำคัญมันก็คือเรื่องของเราอ่ะ
ดังนั้นมันก็คือการแชร์ ใช่ story สำคัญ
มันมันคือ story ของ you อ่ะที่เราต้องที่เราต้องกินอ่ะ
เบียร์ชื่อ Just Friend นะครับ
โอ้
Just Friend
ดูดิ
ง่ายๆฮะเราเป็นได้แค่เพื่อนกัน
เออ
ทำได้แค่นั้นมันเลยแบบ
เป็นโซน
มันเลยมีแบบลดความขมขมแต่ยังมีความหวานอยู่นิดนึง
อ่า
นะฮะ
คือมันหื่นขมแหละ แต่มันก็แอบหวาน
ใช่ยังมีความนิดนึงอยู่
อ่า
น้ำตาฟุกเกอร์อะน้ำตาฟุกเกอร์
มาลองกันนะส่วนผสมเป็นเป็น stout ครับ แล้วก็ไปเน้นที่กาแฟ
อ่า
แล้วก็ยังเติมความหวานด้วย mango กับ coconut
อ่า
ความหวานอยู่
เอาพวกเราเชียร์ Just Friend
ขมหวานด้วยขมหวาน
ขมหวานขมหวาน relationship นี่
อ๋อเออ Just Friend Just Friend
ก็ไม่ได้คิดถึงความสัมพันธ์ต่อไปจากนั้น
กินแล้วจบ
กินแล้วจบกินแล้วจบ
แค่นั้น
และนี่คือ Just Friend จ้านี่นะคะ Just Friend แล้วต่อที่ไหนดีคะ
อ่ะ First Kiss
ขอเรื่องเล่าของ First Kiss หน่อยค่ะ
คือจริงๆจริงๆจริงๆคือผมอะคือผมไม่ได้เป็นคนที่กินเบียร์บ่อยคือผมเป็นคนกินเหล้ามากกว่า
เออ
แต่ว่าสิ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับเบียร์เนี่ยมันคือเหมือนเวลาที่แบบว่า เวลาเขามาเสิร์ฟแล้วแบบว่า relationship แรกที่กินเบียร์เข้าไปคือหมายถึง
อ๋อ
คำแรกในในการกินเบียร์คือมันจะรู้สึกแบบโห สดชื่นแล้วแล้วมันเป็นสิ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับเบียร์
อ่า
คือบางทีแบบกินไปกว่าจะหมดแก้วบางทีมันจะเริ่มแบบบางทีบางทีมันจะเริ่มเบียร์มันอุ่นบ้างอะไรบ้างมันทำให้แบบ แต่ว่าไอ้
ชอบกินนอนเย็น
first kiss ของมันอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้เหมือนกับแบบ first kiss กับผู้หญิงที่เรารัก
โอ้โห
ขายขายเก่ง
ส่วนส่วนผสมของ First Kiss ก่อน ส่วนผสมมีอะไรบ้างคะ
ส่วนผสมก็คือ
ที่
มีเบียร์สามตัวครับมี
ครับผม
stout มี pale อะไรนะ pale ale
ยับ
pale ale แล้วก็เอ่ออะไรวะลาเกอร์
อืม
นะครับแต่ว่าจะเป็น pale ale เนี่ยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลาเกอร์ประมาณ ยี่สิบ stout สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ซากุระ
ซากุระ
กับเลมอน
สัมผัสแรก
ซากุระประมาณสี่ drop เลมอนประมาณสาม drop อันนี้ในอัตราส่วน ห้าสิบ
ห้าสิบ
เฮ้
ละเอียดละเอียด
ใส่ hop เพิ่มอ่ะครับ
เอ่ออ๋อใช่มี
hop เพิ่มนะ
แม่
ตัวอะไรอะเพอร์เล่
เออ
มีเพอร์เล่ประมาณสาม drop ครับสอง drop
ครับ
อืม
ครับก็ที่ผมทำนะครับเป็น เบียร์ ไอ พี เอ คือต้องเล่าก่อนว่าผมอ่ะเป็นคนชอบกินเบียร์มาก
เออ
แล้วก็ผมเริ่มแบบว่าลองได้ลองกินเบียร์หลายๆชนิดอะตอนนี้ผมอยู่อเมริกาเมื่อประมาณสี่ปีที่แล้วเออ
ไป
History
ได้ได้รู้จัก ไอ พี เอ ครั้งแรกตอนที่ไปอยู่อเมริกา
เออ
ตั้งแต่ได้ชิมครั้งแรกเนี่ยผมก็รู้สึกว่าชอบเบียร์ชนิดนี้มากเพราะว่าผมเป็นคนชอบขม
อืม
ตั้งแต่นั้นมาผมก็เลยไล่ไล่หาเบียร์ ไอ พี เอ ที่แบบว่าขมที่สุด
อืม
เออผมเลยอยากทำเบียร์ ไอ พี เอ ที่รู้สึกว่าขมแบบสุดๆไปเลย
เออ
ขมแล้วก็แบบแรงคือแบบชอบชอบ ไอ พี เอ ที่แบบกินแบบสองสาม sip ก็คือเมาแล้วอะ
เออ
คือแบบ
ประหยัด
เออใช่เออ
Strong
ประมาณนั้นนะครับ ก็เลยทำออกมาเป็น Fire eight Bits นะครับคืออะไรใช่ไหม Fire เนี่ยก็คือแบบว่าความร้อนแรงความแบบแรงความแรงอะไรเงี้ย แล้วก็eightอ่ะคือผมเป็นคนที่ผูกพันกับเลขแปดอ่ะผมเกิดวันที่แปด
เออ
แล้วก็เลยชอบเลขแปดมาก แล้วก็ส่วนผสมที่ใส่ลงไปก็คือ เอ่อพวกแบบ hop ที่แบบให้ความขมเนี่ยผมใส่แบบว่าในในแบบปริมาณแรกเนี่ยใช้ใช้แปด drop
แปด drop
ใช้แปด drop แล้วก็ eight eight bits ก็คือ eight bit ก็คือ relate กับดนตรีด้วยผมทำดนตรี
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยแล้ว bit ก็แบบว่าไป relate กับคำว่า bitter อีกทีหนึ่ง
เออ
ความขมแปดชนิด
ต้องซื้อแล้วอ่ะ
เออ
ซึ่งก็ออกมาเป็น
จะอร่อยไหมล่ะ
ไปไม่รู้ story ดีไว้ก่อน ใส่ ginger ด้วยใส่ ginger ด้วยคือแบบ
ใส่ ginger
แบบเผ็ดแบบเผ็ดขมแบบเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่
เจ๊
นั่นแหละครับ
แต่มันหวาน after นะ
ใช่เพราะว่าผมใส่ passion fruit ไปด้วยเพราะว่าไม่
หวานนะ
อ๋อ
เพิ่มความสนุกเข้าไปนิดนึง
อ๋อ
เออไม่อยากให้ขมขื่นไม่อยากให้ขมขื่น
ขายเก่งกันหมดเลย ขายคุยดีกันหมด
เอาไว้แจกก่อนนะคะแจกก่อนนะคะพี่โจให้เราได้ถือก่อน
แจกแจก
รับน้ำหนักของมันไปก่อน เออ
ตายแล้ว
ตายแล้วขอบคุณค่ะพี่โจค่ะ
ครับ
อ่ารับน้ำหนักของมันไปก่อน
ครับคุณดอย
ครับผม
ได้ครับ
ครับ
เหลือไหมคะเหลือไหมคะขอขอฝากคุณลวินหน่อยค่ะ
มาครับผมอะเอาเบียร์นี่ครับ ชื่อร้อนชื้นบีรุ บีรุ
เบียร์
สไตล์ญี่ปุ่น
ผมชอบชอบชอบประเทศญี่ปุ่นครับ แล้วก็ชอบเคียวโกะฟุคาดะครับ ผมชอบเวลาชุดชุดเวลาเขาใส่หน้าร้อนอะไรเงี้ย
อ่า
ผมรู้สึกว่าเวลาญี่ปุ่นร้อนเนี่ยมันจะร้อนมากๆอะไรเงี้ย ร้อนแบบ
ร้อนชื้นเหรอ
ไม่ร้อนร้อนแต่ร้อนแห้งแต่ตัวเราจะชื้นครับ
อ่า
ผมก็เลยอยากได้เบียร์ที่แบบทำให้เราอ่ะสดชื่น
เออ
กินแล้วแบบจะสดชื่น ผมก็เลยเลือกเบียร์ที่ไม่ไม่ไม่ขมเหมือนเหมือนพี่ฟุกกับของดอยอะไรเงี้ย ผมเลือกเบียร์ที่
หวานด้วยนะ
เออผมผมบัฟหน่อย ผมผมอยากให้มันกินแบบไม่ยากมากเลยนะผมใช้
กินง่ายของอื่นกินยาก
ผมใช้ pale ale ผสมกับ Weizen คนละครึ่ง ที่ผมว่ามัน work อะนะ ผมไม่รู้ว่าอะไร ชื่ออะไรนะ
ไหนอ่านชื่อค่ะขอขออ่านชื่อหน่อยค่ะ
ชินุก
ชินุ
กับโปรเซก
ขอชินุกับโมเสก
ใส่ hop Chinook กับ Mosaic ครับ แล้วก็ส่วนกลิ่นอะไรเงี้ย ผมก็ใส่กลิ่นอะไรที่มันเป็นกลิ่นค่อนข้างเป็นความเป็น tropical แล้วไงพวกผลไม้ tropical แบบ passion fruit มะม่วง และมะพร้าว coconut ประมาณนี้ครับ
ขอดอยขอดอยบอกบ้างบอกความรู้สึกหน่อย
เป็นไงครับ
รู้สึกสดรู้สึกสดชื่น tropical อย่างที่เขาบอกจริงๆครับ
ซื้อไหมคะซื้อไหม
ซื้อครับซื้อครับได้ได้ได้อย่างที่เขาเล่าจริง
เออ
อ๋อและนี่คือร้อนชื้นเบียร์หรือค่ะ คุณต้าคุณต้องเลือกแล้วค่ะ คุณต้องเลือกค่ะ
จำไม่ได้
แต่พี่ต้าลองชิมไปสี่รสชาติ
เอาพี่ต้าชิมทุกอันเลยเมื่อกี้นี้ชิม
ใช่ใช่แต่ว่าถ้าถูกใจอ่ะชอบ Pale Ale ครับ
ครับ
ทั้งสองคนแต่ว่า ถ้าชอบรสชาติชอบของโจมากกว่า
อืม
ใช่
ดื่มจริงจริง
เอ้ยใช่
เฮ้ย
เลยครับผลิตเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้ครับ
อ่ะยอมยอม
หมื่นลิตรครับหมื่นลิตร
อันนี้ต้องมอบไหมมอบ
มอบค่ะ เย้ร้อนชิ้นเบียร์ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามีเสื้อที่
รางวัลปลอบใจให้ทุกคนด้วยนะฮะ
เดี๋ยวคุณรวินมอบเสื้อเป็นที่ระลึกด้วยนะคะหนึ่งตัวนะคะเชิญคุณรวินมอบเลยค่ะ เย่แบ่งกันใส่เหรอหรือยังไง ให้คุณต้าก่อนเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ให้คุณต้าเป็นตัวแทนก่อน เย้ เซเลนรุ่นวันโอวันนะคะ โอเค คุณคุณต้าได้เลือกแล้วเรียบร้อยนะคะ เราเรายังมีพลังกายพลังใจไป maker ข้างล่างได้ปะคะ
เหลือเฟือฮะ
เหลือเฟือครับได้เลยครับ
เหลือเฟือฮะ
เฮ้ย
อยู่ได้
น่ารักมากเลย
จริงนะป้า
น่ารักมาก
จริงอาจารย์เป็นยังไงบ้างคะ นักเรียนนักเรียน grouping นี้
สนุกสนาน
สนุกสนานเฮฮาครับ
สร้างจินตนาการได้เยอะ
จริงค่ะ โอ้โห นี่เราได้เบียร์ใหม่อีกห้าประเภทเลยนะคะ คุณรวิน
ได้อีกเยอะเลยฮะ
นี่ไงเก็บสูตรไปหมดแล้ว
เก็บสูตรไปหมดแล้วงำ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 
เบียร์ที่ดีคือเบียร์ที่ดื่มได้ทั้งคืนอ่ะ
นี่
เบียร์ที่ดีคือเบียร์ที่ดื่มได้ทั้งคืน
ใช่
คำคม
เลยเรียกเลย
มวนมวนชัดๆครับ
Fire eight bits นะครับ
อือหือ
ใครเห็นในตู้แช่ก็ต้องซื้อ
นี่เอาบ้าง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 ขอขอหมุนหมุนแล้วขอคำคมคมหนึ่งคำ
ร้อนชื้นครับร้อนชื้น
คมละแตบมั่งแตบมั่งอ่าหมุนหน่อยค่ะหมุนหน่อยค่ะโชว์ตัวหน่อยค่ะอ่า
เละเทะไปหมดแล้ว
นี่นะคะ
First kiss กับ first kiss
First kiss ค่ะ แล้วของคุณค่ะ หมุนตัวหน่อยค่ะอืมเขาได้มีเบียร์ขวดแรกบนโลกกันแล้วเรียบร้อยค่ะพี่ต้า
ครับ
พี่ต้าเป็นไงบ้างคะวันนี้
แต่ว่าไม่
ดีครับทุกคนตั้งใจดีครับ
เออ
ใช่
ใช่ครับ
วันชิ้นเบียร์หรือเหรอคะ
The winner ในวันนี้ครับ
เชยินดีด้วยค่ะร้อนชิ้นเบียร์หรือจะได้ไปอยู่ในหม้อต้ม งั้นเราลงไปลุยข้างล่างกันเลยไหม
ครับ
เย้
ก็วันนี้เราตามที่เราได้รับโจทย์ ก็เราเห็นว่าจะต้มอะไรนะ Big Wave อารมณ์สไตล์ Big Wave เบียร์แบบ Big Wave นะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปบดมอลต์ชั่งมอลต์กัน
ให้มันเย็น ไล่ฟองออกไปก่อน
ไล่ฟอง
ค่ะ
ไล่ฟองไม่เสียดาย
ไม่มีฟองแล้ว
ดันกลับมา
โอเคพอแล้วครับ
หยาบก็เลยต้อง
พอครับ พอครับ
ตื่นเต้นแล้วครับ
ลาเฟ่
ขอบคุณนะครับ
จริงเอาสิงมาเท
เลเฟ่
เลเฟ่
เลเฟ่เป็นเป็นของเลฟ
ของเป็นของเบลเยียม
หอม
ไม่ไม่ไม่
มันเป็นหอมในคออ่ะ
หอมในคอ
หอมในคอ
นี่เยส
โค้ชที่เป็นลูกครึ่งฮะลูกครึ่งระหว่างลาเกอร์กับ ale
ราสเบอร์รี่แบบ เต็มๆเลย
โอเคครับ
แต่เรื่องอะไร
นี่นี่ White
White Ale เขาเตรียมก่อนแล้ว
อืม
ไม่แต่จริงๆอ่ะ ในล่าอร่อยมาก
ยอดครับ Professor Joe
Professor Joe
พี่โนมินิก
ไม่ตอนแรกออกมาเราบอกบอกว่าเป็นตัวนี้ใช่ไหมครับอ่ะมันไม่ใช่ ไอ พี เอ นี่นะ
ไม่พี่แล้วอย่างวันเนี้ยที่ตอนที่เรามีเบียร์ห้าหกอันให้ให้ให้
ให้ผสม
ให้ผสมอะ ที่เราเรียนอะมันมีแค่ลาเกอร์กับ
ale ลาเกอร์กับ ale
และที่เหลือมันทำยังไงอะ
stout
มันแตก
มันแตกออกไปที่ที่เขาบอกว่า
สองอันนี้
มันคือ ale กับลาเกอร์
ไอ้อย่างสีของ stout มันมาจากอะไรครับที่มันเข้ม
เมาส์เมาส์เมาส์สีดำ
เมาไม่เมาไม่
เมาส์ที่ไปคั่วให้มันไหม้ มันเป็นอะไร
อ๋อคือ ก็แยก
ไม่แต่ถึงเวลาแยกไปอีกมันก็มีแบบว่าพวกลาเกอร์ดำก็มีอะไรก็มีทุกอย่างลาเกอร์ดำกาแฟก็มีอะไรอย่างงี้
ลาเกอร์ดำไม่เป็นพวกดูแก้วพวกอะไรมาเป็นภาษาชวะ
เออแต่ก็ดีก็ก็ก็รู้สึกว่าแบบเอาวันนี้วันนี้อย่าง
เลิกกินเหล้าเลยไหม
โอ้ย ไม่กินอยู่แล้วปกติ
นี่
ไม่ค่อยไม่ค่อยนานๆที
กินเบียร์แทน
กินเบียร์
กี่แก้วแล้ววันนี้
วันนี้ชิมไปเรื่อยแล้วเนี่ย คือพี่เขามีอะไรมาให้ชิมตลอดคือหมายถึงว่าแบบเดี๋ยวที่เราผสมเองเดี๋ยวพี่เขาเคยผสมมาแล้วอะไรแล้วแบบนู่นนี่มันก็มันก็มีหลายหลายแบบมากจนตอนนี้แบบลิ้นงงไปหมดแล้วอะไรคืออะไรกันแน่ เออแต่อย่างอันนี้ก็ชอบอันนี้อันนี้
เอล
เอออันนี้ ale แหละแต่ว่าไม่ไม่แน่ใจว่าคือหัว tap อันไหนอ่ะ
อ๋อนี่
ได้
ลาเกอร์ยีจม
ลาเกอร์จม
Ale ยีสลอย ale ลอย Ale ลอยยีส
Ale ลอย
เป็นแบบคำจำคำจำหลักจ
เฮ้ยนี่ของเรานี่
ำใช่
ของเรา อย่างนี้เขาติดสติกเกอร์ไปแล้วงี้ถังนี้มันก็เป็นของคนอื่นไม่ได้แล้วดิ
ใช่ ก็ต้องอยู่ประมาณหนึ่งเดือน
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะอ่ะตอนนี้กี่โมงแล้วครับคุณแต๊บ
ตอนนี้สามทุ่มสี่สิบห้านาทีฮะ
โอ้เรามาตั้งแต่กี่โมงฮะ
เรามา
ตั้งแต่
กันตั้งแต่
เรามา
บ่ายโมง
เที่ยงครึ่งเที่ยงครึ่งเที่ยงครึ่ง
เออโอ้เราอยู่นานมากเลย
นานมาก
วันนี้
นานมาก
experience ที่เราได้ได้อะไรบ้างนะ
ได้รู้สิ่งที่ไม่เคยรู้เกี่ยวกับเบียร์หลายอย่างมาก
อ่า
คือกว่าจะมาออกมาเป็นเบียร์ขวดหนึ่งเบียร์ยี่ห้อหนึ่งเนี่ยจริง ๆ แล้วมีมีมีสิ่งหลายหลายสิ่งหลายอย่างที่เราไม่รู้
อืม
แล้ววันนี้เราก็ได้มารู้แล้วก็รู้สึกว่าจริง ๆ มันก็ถือว่ามันมันเป็น art อย่างหนึ่งนะมันมันมันมีมันมีศิลปะมันมีวิทยาศาสตร์ที่แบบว่าเอ่อคือคือต้องใช้การทดลองหรือว่าการการแบบลองสูตรนู่นนี่เยอะมากๆนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าแบบโอเค
อ่า
ต่อไปนี้สมมติว่าถ้าเกิดว่าแบบเฮ้ยเราเห็นเบียร์อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบโอเค ทุกคนน่าจะแบบว่าผ่านการทดลองอะไรมาเยอะแล้วกว่าจะออกมาขายให้เรากินได้ใช่เพราะงั้นเราควรจะแบบ appreciate กับกับกับเบียร์ที่ที่ออกมาในท้องตลาดอะไรเงี้ยครับอืม
คือแบบว่าอยากจะถามพี่ว่าแบบว่า สมมุติว่าแบบผมเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าอยากจะมีแบบว่าแบรนด์แบบว่าเบียร์คราฟต์เบียร์เป็นของตัวเองอะไรเงี้ยผมต้องทำยังไงบ้างแบบผมต้องแบบมีสูตรมาหรือเปล่าในการที่เข้ามาหาพี่หรือว่าแบบอะไรยังไงเนี่ย
คราฟ
อยากให้คิดมาก่อนครับว่าอยากอยากได้แบบไหน แต่ว่าเรื่องสูตรเรื่องอะไรค่อยมาคุยกันที่นี่ก็ได้
คือเรา
ก็คือจะได้แจงโปรไฟล์เรื่องอะไรกันได้ว่าจะเอาแบบไหนได้
อืมคือแบบว่า
แต่ว่าแต่ว่าเราต้องต้องอยากต้องคิดก่อนว่าเอออยากได้เบียร์ในแนวไหนสไตล์ไหนอารมณ์แบบไหน อยากจะโชว์อะไรอย่างเงี้ยครับถ้าถ้าได้อย่างนั้นน่ะเราจะคุยกันได้ง่ายขึ้น แต่ว่าถ้าไม่
คอนเซปต์
เออต้องมี concept กันก่อน
คือเหมือนเหมือนแบบผมถือ concept มาแล้วก็แบบว่ามาคุยกันแบบว่าพี่ก็ช่วยหาทางออกให้ว่าแบบว่าอยากอยากได้เบียร์แบบไหน
เออเราจะเพิ่มอะไรเราก็มาคุยกัน
อ่ะสมมุติว่าดอยอ่ะมีคาเฟ่แบบ lo-fi อยู่
เอ้ย
อ่าแบบทำร้านอยู่ เดินมาหาพี่นุกเนี่ยยังไง
อย่างเงี้ย
มันขัดกับเบียร์ที่ผมชอบมากเลยนะ lo-fi ไอ พี เอ ที่แบบเข้มๆเนี่ยคือแบบว่ามันขัดมากเลยนะ
เออ
ก็ ไอ พี เอ มันก็ไม่จำเป็นต้องเข้มอย่างเดียวเลย
เออ
เป็น ไอ พี เอ ที่อ่อนก็ได้เนี่ย
อ่าก็จะเป็น way นั้นไป
ใช่ไหม ครับมัน
ก็คือเน้นว่าเอา core idea concept มา
อ่า
นะมาคุยกันก่อนแล้วก็
ก่อน
มันจะออกมาเป็นยังไงก็ต้องมาทดลองกัน
สุดท้ายมันก็ต้องทดลองกันก่อนว่ามันในนี้ดีแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
วันนี้วันนี้
ที่เป็นคลาส
ร้อนชื้นเนี่ยเขาชนะร้อน
เออชนะชนะผู้ชนะแคมเปญของเรา
ร้อนชื้นเบียร์
ร้อนชื้นเบียร์หลุ
อ่า
เออก็สนุกดีจริง ๆ แม่งมันคือ เออ กินมาตลอดเลยนะ แต่ว่าไม่รู้ขั้นตอนอะไรอย่างเลย
อืม
รู้แต่การกลืน
โอเค
เออ ก็รู้แต่กลืนมาอย่างเดียว
เออ
แต่ว่าวันนี้รู้ขั้นตอนเออ ก็ลึกซึ้งเหมือนกัน
อืม
แล้วก็แบบมีหลายคำถามเรื่องแบบเฮ้ยกินแห้งไหมหรืออะไรปัจจัยมันคืออะไรอะไรเงี้ยอ่า
เออการแฮงนี่คือเป็นเรื่องของหัวกระหังของแอลกอฮอล์นะครับ
อ่า
อืม
ซึ่งเกิดจากการบ่มอย่ามากระจอก
อย่ามา เออ อย่ามาโทษนู่นโทษนี่
อ่าอย่ามาโทษว่า
อ่า
เออ
เออเออนั่นแหละ
แต่ส่วน body ของมันเนี่ยจะทำให้แบบโอเค
ใช่
โอเค
แต่ว่านั่นแหละครับ จริงมันเป็นเรื่องที่ เกิน เป็นเปิดโลกแล้วเปิดโลกทัศน์
อ่าเปิดโลกเปิดโลก
อืมอืมอืมอ่ะคุณดอยครับ
สนุกดี
ครับ
วันนี้
ก็
ประทับใจส่วนไหนเห็นบอกว่าชอบความ ไอ พี เอ มาก
ใช่คือคือผมประทับ
ชอบความ hop มากเมื่อกี้เอาแบบเอาเอา hop มาดมตลอดเวลา
โอ้โหชอบคือผมชอบกลิ่น hop มากๆเลยคือแบบว่า
อ่าฮะ
ไม่รู้เหมือนกันแบบว่ารู้สึกชอบด้วยส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบแบบว่าอ่าความแบบ กลิ่น hop อะครับความความขมของแบบเบียร์อยู่แล้วอะไรเงี้ยชอบเป็นคนแบบกินเบียร์เข้มๆอะไรเงี้ย
อ่า
ก็เลยรู้สึกว่าแบบชอบมากๆเลยแล้วก็แบบประทับใจในเรื่องของแบบว่าเรื่อง history แบบว่าของเบียร์
เดี๋ยวขอตัดไปคนนี้หน่อยกำลัง test
คือมัน
test ลมหายใจอยู่เออ
คือ คือวันนี้คือวันนี้มันมีเบียร์ให้เรา test เยอะมากไง
อ่า
ใช่
จนจนแบบว่าเราก็แบบว่าเข้าใจมันจริงๆ
Explorer
<laughs> วันนี้
เข้าใจมันจริงๆ
Explorer Explorer
วันนี้เรา
เออ
Explorer ครับ
Explorer นะ
เฮ้ย
เออ
Student
Student เออ
ผมเขาให้เกรดสี่ผมนะ
โอเค
อันน่าก็คุณท็อปอ่ะ
คุณสมควรคุณสมควร
เออ
อ่าคุณได้
แหละ
คือแบบนอกจากความ
รับรางวัลนั้น
ใช่ไหม
ลอง
เมาที่เราได้เออ
ครับพี่ใช่ไหมครับพี่เออ
เออ
ตอนนี้เราเราเรามาเป็นโรแบบ
เมาครับ
Explorer ก็คือ Explorer จริง
Explorer Explorer มากคือได้ลองทดลองเบียร์ไปประมาณแบบเยอะมาก
เออ
<laughs> แล้วเมามากเมาจนสะอึก
มีกี่แท็บนะฮะตรงนี้มีกี่แท็บ
ตรงนี้มี สิบเนี่ยผม
สิบ
ผมสอยไปประมาณแปดละ
<laughs>
<laughs> แล้วผมก็โอเคผมอาจจะสุดท้ายละตอนแรกผมอาจจะชอบ
เออ
stout ในแบบการชิมแบบ
ตอนนั้นตอนนั้นตอนกลางวันน่ะตอนกลางวัน
อ่า สั้นๆ สั้นๆ แต่พอมากินจริงแล้วรู้สึกว่าเออ pale ale หรือแบบ
อ่าเพล
อะไรนะที่กินกันอยู่ปกติอะ
ลาเกอร์
ลา
ลาเกอร์
ลาเกอร์อ่า
เกอร์อ่าไอพวกนี้แหละเรากินได้แบบกินได้ยาวๆ
กินได้ตลอด
ใช่กินได้ยาวๆก็ตอนนี้ก็เรียกว่าแบบได้ทดลองหลายอย่างแล้วเรารู้สึกว่า
อ่า โอเค ครับ
สำหรับเราคือ happy มาก
ครับ
สนุก
วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ
โอ้โหยินดียินดีจริงๆฮะ
เออเรากินไปประมาณห้าสิบแก้ว
เฮ้ย
น่าจะมากกว่านั้น
ไม่ใช่ผมนะ
แต่ความรู้ได้มากกว่าห้าสิบแก้ว
สอง
โอ้โห
โอ้โห
ดูคนหลังกล้อง
ตบให้ด้วย
ดูคนหลังกล้องเขาสนุกเออ
เออ
โอเคคือคือถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆแล้วก็ทำให้เราได้รู้หลายๆอย่างที่แบบว่า
อ่าสนุกนะ
ใช่
เราไม่เคยเราไม่เคยรู้เกี่ยวกับเบียร์แล้วกันแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันละเอียดอ่อนแล้วมันก็จริงๆแล้วมันก็คือ
detail มันเยอะนะอ่า
art อย่างที่บอกคือที่เขาบอกว่ามันเป็น art กับวิทยาศาสตร์รวมตัวกันเนาะ
อืม
คือคือเราเองตอนแรกคือ การที่เราได้ดื่มเบียร์เราก็แค่รู้สึกว่าแบบโอเคมันคงมีวิธีการที่มันแบบว่าคล้ายๆกันหรือหรือมันคงไม่ได้ซับซ้อนมากอะไรเงี้ยแต่ในความเป็นจริงคือมันมีปัจจัยเยอะมาก
ทุกขั้นตอน
มีปัจจัยเยอะมากที่การที่จะทำให้เบียร์ออกมาเป็นเบียร์หนึ่งขวดหรือเบียร์หนึ่งแก้วที่เราได้ชิมกันเนี่ยคือจริงๆมันมีมันมีทั้งเรื่องน้ำเรื่องนู่นนี่ที่มันที่มันซับซ้อนจริงๆอะไรเงี้ย
ใช่ ครับ อ่ะน้ำแล้วอะไรอีก
มีน้ำ
น้ำ hop
อ่า hop อ่า
hop
มี hops มีมอล
malt
มอลอ่ายีสต์
อ่า ยีสต์ใช่ซึ่งยีสต์เนี่ย
เออได้ความรู้เห็นไหม
อ่าซึ่งยีสต์เนี่ยถือว่าเป็นความลับแบบว่าแบบหลักสูตรเป็นเป็นสูตร
เออ ยีสต์นี่คือแบบ secret เลย
อ่าคือต้องแบบว่าถึงขั้นแบบว่าบางเจ้านี่ต้องแบบฝังดินกันแบบว่าเก็บไว้ในเซฟอย่างนี้เลย
เออ เห็นไหมได้ความรู้ไหมพี่ลิ
นะฮะ
รู้ว่ามา
เออ brewer
จริงๆจริงๆซึ่งซึ่งซึ่งแบบว่าต้องต้องบอกว่าเป็น
อ่า
experience ที่ดีมากแล้วก็ถ้าเกิดว่าแบบใครสนใจเรื่องคราฟต์เบียร์
อืม
หรือว่าแบบว่าเฮ้ยรู้สึกว่าแบบฉันอยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับคราฟต์เบียร์ว่าเขาทำกันยังไงอะไรเงี้ย ที่นี่เลยครับ UdomkatiAcademy นะครับผมรับรองว่าได้รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเบียร์แน่นอน
มาที่อุดมคติ โอเคขอบคุณมากครับทุกคน
เอเอฟ ขายเก่งที่สุด
นี่กันกันนะกากรว่าอะไร
เฮ้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะครับทุกคนครับขอบคุณมากครับ
บ๊ายบาย
ขอบคุณทุกคนนะครับ